สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พี่พร้อมเล่าเรื่องค่ะ พบกับพี่พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องหนังสือน่าอ่าน และเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือที่มีในหอสมุดของพวกเรากันค่ะ เนื่องจากวันเสาร์นี้เป็นวันเด็ก พี่พร้อมจึงขอหยิบยกหนังสือเกี่ยวกับเด็กมาแนะนำให้กับทุกคนกันค่ะ สำหรับเล่มแรกนะคะ พี่พร้อมขอแนะนำคุณตาหนังสือเด็กหญิงและแมวสามขา โดยเฮนคาร์เทนค่ะ เรื่องราวของเพื่อนต่างวัยระหว่างคุณตาคนส่งหนังสือและเด็กหญิงวัยเก้าขวบค่ะ คุณตาที่ชื่อคาร์ล คอลฮอฟเป็นคนส่งหนังสือทำงานอยู่ที่ร้านหนังสือณประตูเมือง เขาจะเดินออกไปส่งหนังสือให้กับลูกค้าในเมืองเป็นประจำทุกวัน คาร์ลเป็นหนอนหนังสือตัวยง เขาอ่านหนังสือทุกเล่มก่อนที่จะนำส่งให้กับลูกค้า ด้วยความที่เขาทำงานอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว ทำให้คาร์ลมีความสนิทสนมกับลูกค้าเป็นอย่างมาก เขารู้ดีว่าหนอนหนังสือในเมืองคนไหนควรอ่านหนังสือเล่มไหน เขารู้ดีว่าหากเขาแนะนำหนังสือเล่มไหนแล้ว ลูกค้าจะประทับใจ ภารกิจในการเดินส่งหนังสือในตอนเย็นเป็นสิ่งที่คาร์ลรักเป็นอย่างมาก เขาออกเดินไปตามเส้นทางเดิมๆทุกวัน มีตารางการส่งหนังสือในแต่ละวันที่เหมือนหรือแตกต่างกันไป โดยที่มีแมวสามขาเป็นเพื่อนร่วมทางในทุกๆวันค่ะ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเพื่อนร่วมทางที่ไม่ได้รับเชิญปรากฏตัวขึ้นอยู่ตรงหน้าเขา นั่นคือสาวน้อยวัยเก้าขวบอย่างชาชานั่นเองค่ะ ชาชาเดินตรงดิ่งมาหาคาร์ลและชวนคาร์ลคุยอย่างกับว่ารู้จักเขามาเป็นอย่างดี คาร์ลไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงและไม่ต้องการให้เด็กสาววัยเก้าขวบมาเป็นเพื่อนร่วมทางของเขา เพราะเขามีแมวสามขาเป็นเพื่อนร่วมทางอยู่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเด็กสาววัยเก้าขวบอย่างชาชาก็ไม่ย่อท้อค่ะ เธอตามตื้อและบอกว่าเธอนั้นรู้จักคาร์ลเป็นอย่างดี เธอเฝ้ามองคาร์ลคุณตาส่งหนังสือผ่านกระจกที่บ้านของเธอในทุกๆเย็น หลังจากเฝ้ามองมาตั้งแต่เด็ก วันนี้เป็นวันแรกที่เธอเดินเข้ามาทักคาร์ล ด้วยความตั้งใจที่ว่าเธอจะมาเป็นผู้ช่วยส่งหนังสือให้กับคาร์ลค่ะ คาร์ลไม่สามารถปฏิเสธเด็กที่ร่าเริงสดใสอย่างชาชาได้ แม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจนัก แต่ชาชาก็ยังก้าวเท้าฉับๆเดินตามเขามาเสมอ ความสดใสร่าเริงของเธอสร้างความประทับใจให้กับหนอนหนังสือลูกค้าประจำของกับคาร์ลเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นคุณดาชีที่อ่านหนังสือวันละเล่ม แม่ชีที่อยู่ในโบสถ์ หรือแอฟฟี่ที่เปิดหนังสือแปลกจากคนอื่น เหล่าหนอนหนังสือต่างบอกกับคาร์ลว่าในครั้งหน้าก็ให้พาชาชามาด้วยกันอีก เพราะเหตุนั้นวันต่อๆมาชาชาจึงมาปรากฏตัวตรงหน้าของคาร์ลอยู่เสมอ และคาร์ลไม่สามารถปฏิเสธได้ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะทำให้เราสนุกเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวเกี่ยวกับคนชอบอ่านหนังสือ และความน่ารักของการเป็นเพื่อนต่างวัย ระหว่างชาชาและคาร์ล รวมไปถึงแมวสามขา ที่จะเป็นเพื่อนเราไปตลอดทั้งเรื่อง รับรองเลยนะคะว่าหากเราเป็นหนอนหนังสือที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วนั้น เราจะได้พบเจอกับเพื่อนหนอนหนังสือคนอื่นๆ ผ่านหนังสือเล่มนี้อีกหลายคนแน่นอนค่ะ สำหรับเล่มถัดมานะคะ พี่พร้อมขอแนะนำเด็กชายไกวชิงช้าในโลกสรรพเสียงสั่น โดยอิชิอิชินจิค่ะ เรื่องราวของเด็กชายวัยประถมที่เป็นนักอ่านตัวยง เขาเป็นเด็กอัจฉริยะที่อ่านหนังสือทุกประเภท ตั้งแต่หนังสือภาพสำหรับเด็กไปจนถึงหนังสือสำหรับผู้ใหญ่ตั้งแต่ในวัยสี่ขวบค่ะ เรื่องราวเหล่านี้นะคะ ถูกถ่ายทอดผ่านสายตาของพี่สาวของเด็กชายคนนี้ แสดงให้เห็นถึงความรัก ความเอาใจใส่ของพี่สาวที่มีให้แก่น้องชายตั้งแต่เด็กค่ะ เด็กชายอัจฉริยะคนนี้เป็นเด็กที่มีความร่าเริงและชอบเล่าเรื่อง คุณแม่ที่ซื้อสมุดเล่มหนึ่งมาให้เขา พี่สาวจึงแนะนำให้น้องชายของเธอเล่าเรื่องราวต่างๆผ่านสมุดเล่มนี้ค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเรื่องราวต่างๆที่น้องชายแต่งเป็นนิทานนั้นถ่ายทอดออกมาได้อย่างดี แม้เรื่องราวจะเป็นเพียงนิทานเด็กๆ แต่เมื่ออ่านเรื่องราวที่น้องได้เขียนจบแล้ว สามารถทำให้เราเกิดความรู้สึกบางอย่างในใจขึ้นมาได้ค่ะ เด็กอัจฉริยะคนนี้หยิบยกเรื่องราวต่างๆรอบตัวมาเขียนเป็นเรื่องเล่า โดยเฉพาะเรื่องราวของชิงช้าที่เขานำมาเขียนหลังจากที่ไปดูละครสัตว์กับครอบครัวค่ะ แต่แล้วเรื่องราวที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นค่ะ เด็กชายอัจฉริยะคนนี้ประสบอุบัติเหตุ เขานอนหลับไปเป็นเวลาสองวัน ก่อนที่จะตื่นขึ้นมาพบกับความสามารถพิเศษใหม่ นั่นคือเขาสามารถได้ยินเสียงของสัตว์แต่ละตัวรอบตัวของเขาค่ะ เขาเล่าเรื่องนี้ให้พี่สาวฟังว่าเขาสามารถได้ยินเสียงของเหล่าสัตว์ได้ แต่น่าเสียดายค่ะที่เด็กชายไม่สามารถพูดคุยกับเหล่าสัตว์พวกนั้นได้ เขาทำได้เพียงแค่รับฟัง เนื่องจากหลังจากการเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้น เขาไม่สามารถพูดได้ค่ะ พี่สาวนะคะจึงได้รับรู้ว่าในแต่ละวันนั้นน้องชายของเธอรับฟังเรื่องราวต่างๆอะไรมาจากสัตว์รอบตัวบ้าง เพราะน้องชายของเธอยังคงถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านั้นลงบนสมุดที่คุณแม่ซื้อให้อยู่เสมอค่ะ ผ่านการแต่งนิทานเกี่ยวกับสัตว์ที่แน่นอนว่าเมื่ออ่านจบแล้วสามารถทำให้เราฉุดคิดอะไรหลายๆอย่างขึ้นมาค่ะ และจะมีเรื่องราวของสัตว์ชนิดใดบ้าง ปรากฏอยู่ในนิทานของเด็กอัจฉริยะที่น่าสงสารคนนี้ มาร่วมอ่านเรื่องราวเหล่านั้นไปด้วยกันนะคะ สำหรับเล่มสุดท้ายนะคะ พี่พร้อมขอแนะนำโปรดโอบกอดมนุษย์ลูก โดยวีรพรนิติประภาค่ะ หนังสือที่จะทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของเด็ก เด็กทารกที่ร้องไห้งอแงก็เจ็บปวดไปไม่น้อยกว่าพวกผู้ใหญ่ การที่เด็กคนหนึ่งร้องไห้ถี่และบ่อย เด็กอายุไม่กี่เดือนไม่กี่ปีที่ร้องไห้ทุกวันแบบนั้น อย่าประเมินพวกเขาต่ำไปนะคะ พวกเด็กๆก็มีเรื่องที่เจ็บปวดไม่ต่างไปจากพวกผู้ใหญ่ พวกผู้ใหญ่อาจคิดว่าความเจ็บของพวกเขาหนักหนาสาหัส ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บปวดจากการอกหัก การเจ็บปวดจากการเรียน การเจ็บปวดจากการที่ต้องออกจากงาน พวกเด็กๆก็มีเรื่องให้ร้องไห้และเจ็บปวดพอๆกับเรื่องเหล่านั้นแหละค่ะ ได้โปรดอย่าคิดว่าเพราะว่าพวกเขาเป็นเด็กเขาจึงเจ็บน้อยกว่า พวกเขาอาจจะมีเรื่องราวในใจ ที่ไม่สามารถถ่ายทอดออกมาได้ การร้องไห้ก็เป็นการที่เขาถ่ายทอดออกมาได้มากที่สุด โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ จะนำพาเรามาเข้าใจความรู้สึกของเด็ก ผ่านสายตาของผู้เป็นแม่ว่าเราควรจะโอบกอดเด็กๆเหล่านั้นไว้อย่างไรค่ะ เพื่อที่จะทำให้เด็กๆเหล่านั้นเติบโตมาอย่างอบอุ่น เติบโตมาอย่างดี ไร้ซึ่งบาดแผลในจิตใจ ถ้าถึงอย่างนั้นนะคะ คำแนะนำต่างๆ ไม่ว่าจากตำราไหน คำพูดคำกล่าวไหน ก็ไม่ดีเท่าการได้เรียนรู้ผ่านลูกของตัวเองค่ะ เพราะเด็กทุกคนมีความไม่เหมือนกัน ธรรมชาติสร้างเด็กแต่ละคนมาแตกต่างกัน ที่บอกว่าต้องทำความเข้าใจ เราต้องทำความเข้าใจในความแตกต่างตรงนี้ค่ะ ผู้หญิงหนึ่งคนอาจมีลูกคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม ซึ่งแต่ละคนก็มีวิธีการเลี้ยง การรับมือที่ต้องแตกต่างกันไป ดังนั้นทุกๆคนควรทำความเข้าใจในจุดนี้ และยอมรับความแตกต่าง เราอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการต้องเรียนรู้ในทุกๆครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นการได้เข้าใจและไม่สร้างบาดแผลใดๆให้กับลูกของตน เชื่อเถอะค่ะว่าแล้วเด็กคนนั้นจะเติบโตมาอย่างดี แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าตั้งใจจนเกินไปนะคะ การตั้งใจมากไปน้อยไปก็ไม่เป็นผลดี เราควรที่จะรักและถนอมเด็กคนหนึ่งอยู่บนความพอดี ไม่โอบกอดเขาหลวมเกินไป แน่นเกินไป แล้วความอบอุ่นที่พอดิบพอดีนั้นจะหล่อหลอมให้เด็กคนนั้นเติบโตมาด้วยความรักเป็นอย่างดีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับหนังสือทั้งสามเล่ม สามสไตล์ที่พี่พร้อมหยิบยกมาในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบเจอเรื่องราวที่ถูกใจ และมาอ่านหนังสือที่ทั้งสนุกและได้ตกตะกอนความคิดไปด้วยกันนะคะ และหากว่าน้องๆสนใจหนังสือแนวไหน สนใจหนังสือในหัวข้อใด สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาได้เลยนะคะ แล้วพี่พร้อมจะไปสรรหาหนังสือที่น้องๆสนใจมาแนะนำอีกครั้งค่ะ